วันนี้วันหยุด เดินดูรอบ โมชาบ เราอยู่ภูเขาลูกหนึ่ง ภูเขาไม่มีต้นไม้ นี่หมู่บ้านใหม่ กำลังก่อสร้าง ข้างบนเป็นสนามกีฬา ให้เด็กๆมา เล่นกันเป็นสนามบาสสนามฟุตบอล บนหลังคาเป็นโซลาร์เซลล์ ใช้ทั้งหมู่บ้านโซลาร์เซลล์เขา บนหลังคาโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลย ประตูล็อกไว้แล้ว การขโมย ประเทศนี้ถ้าเกิดวันหยุดมันก็จะไม่มี รถลาวิ่งผ่าน หยุดทุกอย่าง ถ้าวันหยุด ไม่มีใครเดินออกมาเลย ข้างบนโซลาร์เซลล์ ใช้ทั้งหมู่บ้านเลย ประตูล็อกไว้แล้ว ห้ามรบกวน บ้านเขานี่แหละวันหยุดเจ๊เงียบสงบมากเลย มีหมู่บ้านนี้ต้นไม้เยอะ อยู่บนภูเขา น้ำประปาเขา ต่อท่อมาหมด ข้างบนเป็นโซลาร์เซลล์ ตั้งไว้ วันนี้ไม่มีเด็กนักเรียนมาเล่นเลย วันหยุดก็ ออก กำลังกายข้างใน เดินผ่อนคลายกล้ามเนื้อ เงียบสงบร่มรื่น นู่นประตูอีก เส้นหนึ่งประตูนี้จะเปิดไว้ หมู่บ้านเก่า ตรงนี้เป็นโครงการหมู่บ้านใหม่ ดูท่อน้ำประปาเขา น้ำไหลแรงมาก หมู่บ้านใหม่ เต็มเลย กำลังพาลูกพาหลานเดินออกกำลังกาย วัดใหม่ ประตูทางออก หมู่บ้านหนึ่งก็จะมีประตูรอบหมู่บ้าน ดูต้นไม้ ถือว่าใหญ่มากแล้วต้นไม้ นกแก้ว เดินกลับบ้าน อย่างกับหมู่บ้านร้างเลย เงียบ สงบมากเลย นี่ก็เป็นที่ว่าเด็ก ที่เล่นเด็กเล็ก นี่ก็หมู่บ้านร้าง น่าจะให้คนไทยมาอยู่เนาะ ตรงนี้ที่พัก โซลาร์เซลล์ติดไว้ แล้วก็เป็นป้ายรถเมล์ เขาก็จะบอกว่ารถเมล์มากี่นาทีกี่นาที ประเทศนี้ดี บ้านเราน่าจะไปทำอย่างนี้บ้างกันนั่นก็ดีนะนี่ เนี่ยป้ายรถเมล์ มันอยู่เกาหลีเลย เนี่ยรถเมล์สายไหนสายไหนเขาก็จะบอกเลยนี่ สาย64ไปไหนบ้างไปถึงไหนบ้างเห็นไหม สาย164เหมือนกันไปเส้นไหน เส้นนี้ก็ไปถึงอะไรนี่เชเชฟไปถึง อะไรจิรกัต บอกเส้นทางนี่ ประเทศนี้ดีบอกเส้นทางนี่ ไฟรถเมล์ เนี่ยรถจะมาอีก5 นาที10 นาทีก็จะบอก15 นาที รถเมล์สายนี้มา ขาไปขากลับเขาก็บอกหมดใครจะมารอรถเขาก็มาดูเวลา จะเวลาไว้ไม่ต้องมานั่งรอเหมือนบ้านเรา นั่งรอรถวิ่งผ่านไม่รู้ว่ารถมา ตอนไหนประเทศนี้เรารู้เลยว่า บ่ายสอง 10 นาทีรถเมล์จะผ่าน เราก็รีบมารอตรงนี้เลย บ้านเราอะไรก็ไม่รู้มานั่งรอแต่เช้า ยัน2 โมง 3 โมงรอรถบัสผ่านแต่ละครั้ง คันหนึ่งก็จะผ่านมาเราไม่รู้ว่ามันมาเท่าไหร่ ปัจจุบันนี้ระบุไว้เลยว่าอีก5 นาที 10 นาทีรถเมล์จะมาแล้ว ก็ให้เราเตรียมตัวไว้ให้เรามารอ สมมติว่าบ่าย 2รถเมล์จะมานี่ แป๊บเดียวเขาก็วิ่งมารออยู่ตัวเนี้ย มารอไอ้ป้ายเนี่ย ไม่ต้องมานั่งรอตั้งแต่เช้ายันค่ำไม่ใช่ อย่างวันนี้วันเสาร์จะไม่มีรถเมล์วิ่ง เป็นวันหยุด หยุดทุกอย่างร้านค้าก็หยุด รถเมล์ก็หยุด บ้านนี้จะเป็นอย่างนี้ บ้านนี้วันหยุดคือวันเสาร์วันศุกร์วันศุกร์วันเสาร์ วันอาทิตย์เหมือนเป็นเหมือนวันจันทร์บ้านเรา แต่วันอาทิตย์เขาคือวันหยุด เจออีกแล้ว ต้นงิ้ว อย่าแอบปีนต้นงิ้วนะ ถึงที่พักแล้ว ที่พักที่ทำงาน พักผ่อน นี่เลย ฝนไม่ตกใส่ก็โอเคแล้ว วันนี้ยังไม่เห็นไอ้หำน้อยเลย มันเป็นไหนไม่รู้ โอ้โหไก่ มันมารอ โอ้โหมันไม่ใช่ว่าจะดีเนี่ยไก่นี่ เออไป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  น่ะ มันไม่ใช่นี่ เลี้ยงเล่นๆซะเยอะเลยไก่ นี่ต้นกล้วย ปลูกไว้ไม่มีต้นไม่มีลูกมีอะไรไว้กิน นี่พริก ว่างๆก็ปลูกไว้กิน นี่แหละของแท้ เผ็ดแน่นอนเม็ดเล็กๆนี่ของแท้ ไอ้ที่ฝักใหญ่ๆมันไม่เผ็ดหรอก ไม่เห็นในหำน้อยเลย ใครปิดน้ำไม่ปิดดีๆไป น้ำเขามีค่าเนี่ยน้ำประเทศนี้ ช่วงมันหยุดก็พากันนอนพักผ่อน บรรยากาศ คนไทย นี่ก็ก่อไฟ ไว้ก่อฟงก่อไฟ นี่ไก่เลี้ยงไว้อยู่ไว้กิน นี่แหละ ประเทศอิสราเอล คนไทยทำคอกงคอกไก่ไว้ ใครจะมาก็หาผักหาอะไรมาปลูกเราชอบกินผักอะไรเอามาปลูก เอาถั่ว แล้วก็ใบนางรักแล้วก็ไอ้ ใบกะเพราสำคัญคะน้าพวกเนี้ย เตรียมมาเลยใครจะมาประเทศนี้ปลูกไว้ไว้อยู่ไว้กิน ได้กินแน่นอน เวลาว่างก็เยอะ หน้างานก็มีแค่ช่วงเดียว ตากผ้าก่อนแดดออกแล้ว พอดีเลย